ปีที่มันใหม่สักหน่อยสักปี 2 ปียังพอโอเคไงนะฮะเพราะยางโดยส่วนใหญ่ก็อายุประมาณ3 ปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะ สภาพงามๆราคาเบาๆสบายใจสบายกระเป๋าขนาดนี้นะครับควักเงินจ่ายไปได้รถสภาพแบบนี้มาขับนะผมว่าไม่มีคำว่าเสียดายเลยนะ ยางรถยนต์ก็ตรวจสอบซะหน่อยครับจำง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนมากนะรถอะไรก็แล้วแต่เติมเข้าไป30 ปอนด์นะฮะเวลาไป เติมที่ปั๊มอ่ะ ไม่ต้องคิดมากเลยจะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้แหละครับ30นะจะมากจะน้อยกว่านั้นก็อยู่ที่ว่าเราสไตล์การขับเราชอบรถนุ่มขนาดไหนหรือแข็งกระด้างหน่อยๆนะครับก็ถ้าฝนตกมันก็อย่าให้ถึงกับตึงมากเดี๋ยวมันจะลื่นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนะ สภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่า น่าสนใจมากๆเรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว คันนี้นี่ ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าชอบรถคันนี้จริงๆมันห้ามใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับก็สามารถติดต่อหาผู้ขายได้โดยตรงนะครับมีรายละเอียดข้อมูลทั้งรถและผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอหรืออีกทีหนึ่งก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ